ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบก กำลังหวาดกลัวอีแอง
ไปใส่ข้างหน้าลาเป็นสิ่งที่
ตอนนี้ครับผม
ไม่ได้ตัวตรงนี้
นี่มึงมาเบิ่งแม่อ้วน
บอก
ร้านผู้ไทยในตัว
ป้ามันเป็นหมู่บ้านนึงตัวอยู่นี่แม่
โอ้ยกับหมู่บ้านแล้วก็รับเอ้ยอยู่นี่
อ๋อ
เป็นหมู่บ้านนึงไปแล้ว เบิ่งไม่ซักไว้ด้วย
อยู่ปากทางอยู่ตาเราอยู่ขายอยู่หน้าถนนนี่เนี่ย ยินข้าว ว่านี่ใส่วะ เรื่องแก่
โยนด้วยเจ้า มันบ่แตกอยู่เถิดมึงมาย้อนรถเถิด
ย้อนอีกเทียนึงย้อนอีกเทียนึง
เพราะเรามาค้าขายเราบ่ได้เราบ่ได้มาอยู่หม่องเนี่ย
ว้า โอ้ ว้ายมาแล้วเรามาค้าขายเรามาขอปลา
อ่าแล้วให้ร้านเราโยน
เนี่ย
โอ้นี่เนี่ยหนทาง
แตกเลย
เรามาค้าขายว่ะ นี่หนทางเลยนี่
อยู่กับทางเลย
อยู่กับทางเลย
เรามาค้าขายเนาะตาเราบอกอยู่เราว่า
นี่วันนี้ก็วันนี้ละ
โอ้ยตุบตับตุบตับอยู่เนาะย้อน
โอ้ยบ่แตกมาง่ายดอก นี่ละเออ เรามักอยู่นี่
อืมเราค้าขายเนาะตาเราบอกอยู่เราว่าโอ้ย
เรายันเหยียบน้ำ
อยู่กับทาง
คนค้าขายต้องอยู่คนหน้าถนนบ่ตา
กับเบิ่งบ้านเราเนี่ยเนาะกระติบถนน
เล็กใส่ก้อนหินว่าคิดผิดแล้วยังมันถึงแล้วมันว่ามันมันถึงแรงเลยเนาะ นั่นยัง เอามันโยนผู้ใดมาโยนไปโยนสามเทียสี่เทียกับมันแตก
อ่ะนั่นหลวงปู่แล้วมาแล้ว
ไทยคือหัวหมอ
ไทยไม่ได้เช็ดนะ
แกงฟักทอง อมแกงจืด
สามอย่าง
มีความสุขกับชีวิตที่เหลือให้ลูกเด้อ
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง
แตกดับลงเมื่อไร ชีวิตก็ต้องดับขัน ลงเมื่อนั้น สิ่งที่เหลือไว้ คือคุณงามความดี เราไป มันทำบุญทำกุศลเอาไว้เถิด บุญถึงลูกสวยละออรักสักแค่ไหน ที่สดใส ยังเน่าเปื่อยเป็นเขี้ยวหนอน ประชาสัตว์ พลัดพรากจากเราของ
ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า
มาตรงนี้ตรงนี้นะ กลางออกแล้วกลางออกแล้ว
ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ การจบแล้ว ก็ที่ได้ โอ้หลายแต่น้องนั่นเนาะ เอาผ้ มาขวดไว้ได้หลายตอน ถามว่าโปรยท่านกะ เอาผู้ปกปักรักษา
เรียนเชิญท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปิลหมู่ที่สิบสี่ท่านวิโรจน์นาคคำแผง ท่านที่ห้าเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สิบท่านผู้ช่วยดวงทศรจอเจียวและท่านที่แปดเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเกษตรอำเภอแม่เปิลท่านพรชัยคงพิรุณทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สี่เรียนเชิญทั้งแปดท่านเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพ ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่สุรศรีวิลาจันทร์ท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์กังขอนนอกท่านผู้ใหญ่ปัญญาหอมแพงไว้และท่านผู้ใหญ่ทองทิพย์ทองโคตรเป็นอย่างสูงยิ่งขอบพระคุณครับ ตามเผ่าพันธุกรรมที่ทำมา สามผลแห่งคนไว้ไม่ถลำ มีสติ ถึงชีวิตอายุไขใกล้สิ้นแสง ชีวิตเอ๋ยเคยเลิศลอยเริ่มถอยแรง การแสดงบทชีวิตให้ผิดลง ชีวิตเท่ากัน ที่สุดนั้นหนังสองจบ จบการแสดง ดูละครโขนหนังแล้วยั้งจิต มองชีวิต
หลังจากนั้นก็สิทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วเสร็จนะครับจึงขอประชาสัมพันธ์บอกบุญให้พี่น้อง ผู้ใจบุญเลย
สวัสดีครับ
เด็กนี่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 
<laughs> เดี๋ยวผมใส่ฟิลเตอร์ให้ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบ่เสียบ่ทิมแถว
สวัสดีครับ มาพอๆกัน สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่ครับ <laughs> เห็นเห็นส่วนมากแต่อยู่อยู่ใต้แหละ ครับผม สวัสดีครับ พอกันแล้ว
พอกันแล้ว
พอกันแล้วเดี๋ยวพอกันแล้ว ไม่ได้เห็นหน้าดู
ผู้ใดอีเขียวปีมัน